วันดี สนุกฟรี ดีทุกวัน
วันดีโหลดฟรีได้แล้ววันนี้
เมาท์หลังเลนส์
พูดได้จริงเหรอ
ผมขอโทษ
แอนสิเรียมยังคงโชว์ฟอร์มการแสดงระดับตัวแม่ได้อย่างยอดเยี่ยม กับบทช่อม่วงในละครหัวใจรักพิทักษ์เธอ ที่ทั้งร้ายกาจฉลาดและก็โหดเหี้ยม จนแฟนละครเนี่ยอยากจะให้ได้รับผลกรรมอย่างสะสมในตอนอวสานคืนนี้ แต่บอกเลยนะคะว่าเบื้องหลังการถ่ายทำเนี่ยนักแสดงเขาพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยล่ะค่ะว่านิสัยจริงๆของพี่แอนผิดกับช่อม่วงราวฟ้ากับเหวเลยล่ะค่ะ
พี่แอนนี่โหสวยเป๊ะเชิดหยิ่งแบบพี่แอนก็น่ารักตลกพอเล่นเป็นเข้า character ปุ๊บก็โหด จิกตาอะไรอย่างเงี้ยแต่สวยค่ะ
พี่แอนตัวจริงจะแบบน่ารักโกโก้ขี้เล่นอะไรเงี้ยตัวจริงพี่แอนจะมีความเป็นเด็กสูงเหมือนกันครับเพราะว่าเวลาเราเข้าซีนด้วยกันช่วงเช้าเนี่ยเขามาด้วย energy เขาจะเยอะแต่พอแบบสักบ่ายๆเย็นๆเนี่ยเขาจะเริ่มง่วงแล้ว
แล้วแอนเป็นคนแบบโบ๊ะบ้าอะเนอะแบบว่ากุ๊ก แอนก็จะพูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยเออไม่รู้เขารำคาญหรือเปล่า <laughs> แต่ว่าก็ฝากช่อม่วงด้วยนะคะเกลียดช่อม่วงเกลียดได้เลยนะคะแต่อย่าอย่าว่าสี่เหลี่ยมนะคะอย่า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 ว่าสี่เหลี่ยมคนละคนกันนะคะ
แกทำงานภาษาอะไรฮะ มันถึงได้ผิดพลาดตลอดอะ
คือพี่แอนอ่ะด้วยความที่เป็นคน inner ดีอยู่แล้วเราก็รู้เนาะพี่แอนคือแบบยอดฝีมืออะไรค่ะพอส่งมาเต็มเงี้ยเราก็กลับไปเต็มเหมือนกันค่ะ
ขยับมาเมาฝั่งศัตรูในเรื่องของคุณช่อม่วงอย่างคุณบอสเทวันกันบ้างดีกว่าค่ะทุกคนเขายกให้หนุ่มเคนภูภูมิเป็นพระเอกเส้นตื้น number one เรื่องหัวเราะเก่งเป็นประจำกองเลยนะคะ
ผมบอกเลยถ้ามีคนอย่างพี่เคนสักประเทศไทยสักเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ วงการตลกอยู่สบายเลยนิดหน่อยคืออึกอักนิดหน่อยคือหาแค่อ้าปากแกก็หาแล้วนะก็เลยถามกันว่าพี่ปกติพี่ดูพวกแบบตลกบ้างไหมบอกดูดูดูพี่ชอบดูพี่ไม่ขำตายเหรออะไรอย่างเงี้ยแกก็ขำนะ
เวลาที่มาเจอกันกับลูกสมุนของดิฉันก็คือใบเฟิร์นกับตั้มเดอะสตาร์ของดิฉันเนี่ยโอ้โหฮา
ผมเตรียมบ้านริมน้ำไว้ให้ยายแล้วนะครับยายไปอยู่ได้เลยครับ ส่วนบ้านยายผมให้ช่างรับเหมาไปตีราคาซ่อมให้เรียบร้อยแล้วครับ
คือสองคนมันเข้ากันโป๊ะป๊ะโป๊ะป๊ะแล้วมันก็เป็นแบบมุกสดด้วยแล้วผมเป็นคนที่ชอบดูอะไรตลกตลกแล้วพอไปเจอแบบนั้นมันก็เลยขำจนแบบเล่นไม่ได้เลย
บางทีผู้กำกับค่ะให้ผ่านแค่อัพเคนไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะกั้นขำไม่ได้ผ่านหลังก็ได้พอรับหน้าคนอื่นก็เคนก็อยู่ไปจะขำอะไรคัดอ้าวทำไมอ่ะผ่านหลังก็ไม่ได้ไหล่เคนสันไหล่เคนสัน ช่วยขำให้มันเบาๆแอบขำอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะขำกากเลยแบบตลกคือพวกตั้มพวกเฟิร์นนะคะเป็นอะไรที่แบบเรารู้อยู่แล้วเขาแบบเก่งมากมุกสดมุกอะไรคือไม่นัดแนะหรอกตลกดีค่ะใช่
และนี่ก็คือความน่ารักของนักแสดงส่งท้ายละครหัวใจรักพิทักษ์เธอตอนอวสานในคืนนี้ส่วนบทสรุปของทุกตัวละครในเรื่องจะเป็นอย่างไรห้ามพลาดสองทุ่มยี่สิบรู้กันค่ะ